เอ๊ะ
ที่เขมร
อ่ะ
ไปทำไมล่ะ
<laughs>
ก็บอก
ลุงก็หยุดขายของกลางคืนยาวเลยเด็
ยังไม่ได้ขายอะไรเลย ปิดร้านไปหมดแล้ว
เงียบเลยนะ คืนนะนะ
ใช่ หน้าเซเว่นน่ะเจ๊งกันไปหมดละเลิกกันไปหมดแล้วน่ะเหลืออยู่เจ้าเดียว
ก็
อืม
ขายไม่ดีเหมือนกัน
ไม่ดีด้วยตั้งแต่กูเลิกเลยซบเซามาเลย ถ้ากูอยู่ก็ยังมีสีสันหน่อยนะคนนู้นคนนี้มาหามีแต่อาหารตามสั่ง ไม่มีใครกล้ามาลงหรอกมันเงียบเงียบอยู่อย่างนี้ เราคนเก่าเราก็ขายเขาได้ แต่เงียบเลยแหละไฟก็มืดมีอยู่ดวงมีอยู่ร้านนึงเอง
ไปไหนกันหมดอ่ะขายไม่ดี
เลิกเป็นหนี้เป็นสินกันเลิกหนีไปก็มีเลิกไปเองไม่ไหวขายไม่ได้เท่าที่จ่าย กู้มากู้มาตายเนี่ย2 วันหนีไปสองร้าน หนีหนี้ ขายคนน้อย
ขนาดอยู่นี่แหละหน้าเซเว่นแล้วนะ
เออ มันไม่ทนมันมีหนี้มันก็อยู่ไม่ได้หรอกแบบว่า
อ๋อแบบจ่ายรายวัน
จ่ายรายวันถูกเลยต้องหนี ถ้าไม่มีอะไรแค่ วันนี้เราขายไม่ดีพรุ่งนี้เราก็ไม่ต้องซื้อของจ่ายน้อยหน่อยใช่ไหม
อ่าก็ไม่ต้องจ่าย
มันก็ถัวถัวกันไปมันก็อยู่ได้
ถ้าไปกู้หนี้รายวันมามันต้องจ่ายทุกวันเนี่ย
ต้องจ่ายทุกวันก็ตายไงเอาทุนเขาไปจ่าย ก็หมด3 วันก็จอดแล้ว
ใช่
จ่ายวัน2,000อย่างเงี้ยแล้วขายได้2,000
อืม
นับให้เขาหมดรุ่งขึ้นจะไปซื้อของก็ไม่มีตังค์ก็ติดติดก็ต้องกู้มาอีกเพื่อมาให้ค่าของ มันไม่ถึงเดือน
มันไม่พ้นตัวอีกนะ
3 วันก็หมดแล้วตังค์5,000น่ะ เอามาจ่ายเขาด้วยซื้อของด้วยแล้วมานับหนึ่งใหม่ไอ้นู่นก็ยังไม่หมดไอ้นี่ก็ไปหามาใส่ใหม่เพื่อจะให้ทันกันมันไม่ทันหรอกตาย เลิกมา3 วันเลิกไอ้คนมือใหม่หัดขับพอขายไม่ดีจะไหวลงทุนเหรอขาดทุนขาดทุนขาดทุนใช่ป่ะ
เออถ้าว่าขายของที่เก็บไม่ได้มันก็
อ่า
ไม่เหลืออะไร
มันไม่เหลือมันเหนื่อยฟรีไงเจ็บตัว ดีเลิกมาเราก็เลิกเพราะว่ามา
เศรษฐกิจมันไม่ดีด้วยขนาดเนี่ยตามร้านค้าเนี่ย ก็บ่นกันนะเขาบอกขายของช่วงนี้มันเงียบ
ขายทนขายไปงั้นเราไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไร
อาหารตามสั่งแถวเนี่ยดู40 บาทนะนะ
เออ
40 บาทนะนะโอ้โห เนื้อท่วมจานไปหมดเลย
ยังขายไม่ดีเลยเพราะว่ามัน
ขนาดราคามันก็ต่ำเหมือนกันนะแต่สี่สิบบาทเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครขายแล้วนะ
วัต เออ วัตถุดิบมันแพงไงมันขึ้นไงที่ตลที่ร้านมันขึ้น
ก๋วยเตี๋ยว 40อ่ะไออาหารตามสั่งก็40
40 45
ไอร้านฝั่งคาโน้นน่ะที่ว่าตาเคยพาเข้าไปอะ
เออ เออ
ร้านโซดา นั่นน่ะลูกสาวเขาก็ขายนะข้าวจาน40ก๋วยเตี๋ยวก็ถ้วยละ40ก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ช่าง40หมดเตี๋ยวแกงเตี๋ยวกะทิเตี๋ยวอะไรโฟเฟอร์ เขาบอกยังเงียบเลย ขนาดราคาเนี่ยนะ ก็ไม่ได้จะถูกราคาแบบ
ถูก
ลูกละสี่สิบบาทอะ
นี่คนมันไม่มีกำลังจะซื้อกินบ่อย ไง นอกจากอยากแล้วนานๆที ของมันเอาของมันแพงขึ้น
แม่ค้านะนั่งนั่งแล้วก็แล้วเอานอนกันแล้ว
เออ นี่ที่เขาอยู่มันคือบ้านเขาไม่ต้องเช่าที่แพงๆไอ้พวกที่เช่าด้วยก็ตายขนาดเก็บก็วันละ100อะถือว่าไม่แพงหรอก
เออเขาไม่ต้องเช่าอ่ะ คือว่า ขายหน้าบ้านเขาไม่ต้องเช่าที่คือว่าลง
เออยังอยู่ไม่ค่อยไหวแล้วมานั่งแก่วเสียเวลา ขายก็ไม่ได้ตามหวังเป้า ของก็ไม่หมดพรุ่งนี้ก็ต้องไปซื้อมาเติมใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าที่ไม่ต้องเช่าไงถึงได้ขาย40 บาทได้
ใช่
ถ้าว่าเช่าที่มันขายไม่ได้หรอก
ขายไม่ได้ ค่าเช่ากินหมดอย่างน้อยก็ต้องมีขายได้ไม่ได้ในค่าที่เราต้องจ่ายแล้วไง
อืม
วัดดวง แย่
ที่ไม่พอจะไปเช่าที่เขาน้ำไฟอีกล่ะ
อืม
มันไม่ใช่หน้าบ้านเรา น้ำไฟก็ต้องจ่ายคู่กันไป
ดีว่ากูก็คิดเปลี่ยนแผนทำ